สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
เป็นคู่ที่น่าจับตามองมากๆค่ะสำหรับคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการลูกทุ่ง ซัน วงศธรและหมิว เขมจิรา ที่ล่าสุดควงคู่ดูดี รับงานลิเกร่วมกัน แถมเร็วๆนี้กำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษร่วมกันอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ น้องซันนอมเจ็ดครับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ ตอนนี้นะครับอยากจะมาอัปเดตผลงานมากเลยครับ อาจจะมีซิงเกิลใหม่นะครับ ได้ featuring คู่กับพี่หมิว เขมจิรานะครับ ซึ่งเราเป็นลิเกเหมือนกันด้วย แล้วก็พี่หมิวเพิ่งได้รองแชมป์มาเลยครับ อาจจะเป็นเพลงใหม่นะครับ แต่ยังไม่บอกชื่อเพลงนะครับ แต่ประพันธ์โดยอาจารย์โน้ตเชิญยิ้มครับ นอกจากการที่เราจะทำเพลงคู่กันแล้วนะครับ เรายัง เอาพี่หมิวมาร่วมแสดงลิเก เพราะว่าตอนนี้เราจะอิงเป็นลิเกไมค์ทองคำครับ ก็เป็นคณะของซัน แต่เราก็จะใช้โลโก้ของ Workpoint และไมค์ทองคำเป็นหลัก ยังไงก็ไมค์ทองคำเหมือนกันก็เลยมาเล่นคู่กันเพื่อให้แฟนคลับได้ฟินไปกับเราครับ ตอนนี้กระแสดีมากนะครับ เพราะด้วย เขาจับเป็นคู่ featuring กันครับ แล้วก็ แม่ต่างประเทศหรือว่าตามสถานที่ก็ซันหมิวซันหมิว หรือว่าซันฟอร์มซันฟอร์มก็มีถามว่าการแสดงเขินไหม ซันไม่เขินครับเพราะด้วยเรา พอคุยกันรู้ไส้รู้พุงหมดแล้วครับ ชอบแกล้งกันก็เลยพอเล่นก็เลยสนุกแล้วก็เลย ตีบทให้แตกเท่านั้นเองครับ ถ้าหากทุกคนนะครับ อยากจะให้จ้างงานไปแสดงตามวัดหรือว่าสถานที่หลากหลายสถานที่นะครับ สามารถติดตามได้ทางเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง ห้า สี่ สอง หก สี่ ครับ ผู้จัดการทีมงานลิเกจะ คุยแล้วก็เรื่องราคาคุยกันได้ครับ เราพร้อมที่จะไม่ว่าความสุขกับทุกสถานที่ทุกจังหวัดครับ สามารถติดตามซันได้นะครับ ทาง Facebook ซัน วงศธรหรือว่าอินสตาแกรมซันนี่วงศธรหรือว่าทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
ว้าว พ่อยกแม่ยกรวมไปถึงเจ้าภาพเตรียมตัวจองคิวงานกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย